มองย้อนกลับไปรู้สึกว่าสนุกกับทุกประสบการณ์ แล้วก็การที่เราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆทำให้เราได้ explore ตัวเองได้พัฒนา skill แล้วก็ได้เข้าใจตัวเองมากขึ้น แล้วก็ช่วยให้เราได้งานในท้ายที่สุดครับ คิดว่าถ้าเกิดเรามี self discipline ที่ดี ซึ่งเชื่อว่าดารุณเนี่ยก็เป็นหนึ่งในโรงเรียนที่สอนเราเรื่องนี้เยอะทำให้ later on สามารถไป apply ใน university ได้ดีครับ ถึงจะล้มแล้วเนี่ยเราลุกขึ้นมายังไงให้เร็ว เราเรียนรู้จากการลุกนั้นขึ้นมาได้เยอะแค่ไหน ก็เลยคิดว่าเป็นตัว hard skill กับ soft skill เหล่านี้แหละที่ดารุณเนี่ยสอนแล้วก็ได้นำไปใช้ในมหาวิทยาลัยรวมถึงจบไปหลังทำงานด้วยครับ สวัสดีครับ ชื่อแทนนะครับธัชพล เฮงอนุพันธ์ เป็นศิษย์เก่ารุ่น สิบสอง จบปี สองห้าหกสาม ครับ ก็จบไป สี่ ปีแล้วครับ สนุกที่สุดคือได้ทำโปรเจกต์ส่วนตัวเป็นคนที่ได้อยู่มาหลายบ้านมากนะครับ ทั้งบ้าน engineer บ้าน music บ้าน science บ้าน food มองย้อนกลับไปรู้สึกว่าสนุกกับทุกประสบการณ์ แล้วก็การที่เราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ได้เจอครูคนใหม่ๆ ได้เจอเพื่อนใหม่ๆครับ แล้วก็อันนึงที่แบบ notable ก็คือตอนทำแบบบ้านดราม่า ตอนนั้นทำการแสดงละครเวทีกับเพื่อนอีก สามสิบ คน ซึ่งสนุกมากได้ทำตั้งแต่เขียนบทยัน post production ครับ รู้สึกว่าเป็นสาย balance เนาะ แล้วก็ทั้งเรียนแล้วก็ทำกิจกรรมไปด้วย ก็ได้เป็นประธานนักเรียนด้วยครับ สอง ปี ตอนนั้นก็รู้สึกว่าสนุกมากได้ทำ initiative ใหม่ๆ กับประธานนักเรียนเนาะ ได้ทำอะไรที่แบบมากกว่าจาก comfort zone ปกติ คือทำโปรเจกต์เนี่ยมันก็ได้ learning ก้อนหนึ่งเนาะ พอได้ไปทำกิจกรรมแบบกีฬาสีด้วยหรือว่ากรรมการนักเรียนเนี่ยมันเหมือนได้ broaden วงกลมเราให้มันใหญ่ขึ้นครับ ตอนนี้เรียนอยู่ บี บี เอ จุฬาเพิ่งจบไปได้สดๆร้อนๆครับแรงบันดาลใจหลักๆก็คือคุณพ่อเนาะคุณพ่อทำธุรกิจเหมือนกัน ก็เลยคิดว่าเฮ้ยการเรียนธุรกิจเนี่ยก็น่าจะเป็นอะไรที่ทำให้เราต่อยอดในอนาคตได้ แล้วก็ตอนนั้นน่ะไม่ได้มี particular interest ใน field ไหนๆเลย เช่นแบบ engineer เราก็ไม่ได้รู้สึกชอบมากๆ หรือว่า bio medicine ก็ไม่ได้ชอบขนาดนั้น ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยงั้นเราเลือกทางสายกลางๆ ไป business ละกันน่าจะ safe ดีครับ ซึ่ง later on ใน บี บี เอ จุฬาเนี่ยก็เราก็ได้ discover ตัวเอง แล้วก็สุดท้ายก็เจอสิ่งที่อยากเป็นท้ายที่สุดในนั้นครับ คิดว่ามี สาม อย่างเนาะที่ต่างจากหลักสูตรไทย คือ หนึ่ง คือเรื่องภาษา สอง คือเรื่องเพื่อน สาม คือเรื่อง opportunity หนึ่งอ่ะภาษาก็คือจริงๆ พอมันเรียนเป็นภาษาอังกฤษอะทำให้เราได้ใช้ภาษาอังกฤษเยอะขึ้นมาก จากตอนแรกที่ก่อนเข้า บี บี เอ ไปเนี่ยเราก็ใช้อังกฤษได้ระดับหนึ่ง แต่พอจบ บี บี เอ มามองย้อนกลับไป สี่ ปี ก็รู้สึกว่าใช้อังกฤษได้ดีขึ้นมาก อันที่ สอง ก็คือเพื่อนเนาะ เพื่อนเนี่ยก็จะมาจากหลากหลายที่ขึ้น ทั้งโรงเรียนไทย ทั้งโรงเรียนอินเตอร์เนาะ รวมถึงกิจกรรมต่างๆ ที่เราได้ทำเนี่ยเราก็จะได้เจอคนต่างชาติด้วย แล้วก็อันที่ สาม ก็คือเรื่อง opportunity เนาะ บี บี เอ จุฬาเนี่ยที่เป็น international program มัน มีกิจกรรมให้ทำเยอะมากทำให้เราได้ explore ตัวเองได้พัฒนา skill แล้วก็ได้ทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น แล้วก็ช่วยให้เราได้งานในท้ายที่สุดครับ มันเหมือนไม่มีครูมาคอยตามให้เราเรียนแล้วเนาะดังนั้นเราเนี่ยก็ต้องอ่านหนังสือเอง เราต้อง plan ชีวิตเราเองมากขึ้น ซึ่งความยากก็คือเราอาจจะพลาดได้ง่ายขึ้นนะครับ ดังนั้น ก็ คิดว่าถ้าเกิดเรามี self discipline ที่ดี ซึ่งเชื่อว่าดรุณเนี่ยก็เป็นหนึ่งในโรงเรียนที่สอนเราเรื่องนี้เยอะทำให้ later on สามารถไป apply ใน university ได้ดีครับ คือส่วนตัวเรียน majoring in accounting นะครับ แต่ว่าเป็น accounting กบฏ ก็คือไปฝึกงานในสาย finance หมดเลย ก็ได้มีโอกาสไปฝึกงานใน venture capital ที่ลงทุนใน startup นะครับ แล้วก็อีกปีหนึ่งได้ ทำงานฝึกงานใน private equity ซึ่งก็เป็นกองทุนเหมือนกัน แล้วก็ลงทุนในบริษัทที่ใหญ่ขึ้น ตอนนั้นก็สนุกมากเพราะว่าได้มีโอกาสไปช่วยพัฒนา business เนาะคือเขาซื้อซานตาเฟ่หรือว่าซื้อบริษัทที่ดังๆในไทยอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เราก็ได้มีโอกาสเข้าไปช่วยตรงนั้น ก็รู้สึกว่า เอ้ย บี บี เอ เปิดโอกาสให้เราได้ทำอะไรที่หลากหลายมาก แล้วก็ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ major เราที่เราเรียนเนาะ แบบเรียน accounting ไม่ได้แปลว่าต้องไปทำแค่ accounting ก็ได้มีโอกาสไปเปิดโลกทำอะไรหลากหลายครับ เราอยู่ในโลกที่มันฟรีขึ้น เราต้องมี self discipline เพื่อให้เราไปถึงจุดหมายที่เราตั้งไว้นะครับ อันที่สองคือ resilience คือการที่เราถึงจะล้มแล้วเนี่ย เราลุกขึ้นมายังไงให้เร็ว เราเรียนรู้จากการลุกนั้นขึ้นมาได้เยอะแค่ไหนนะครับ สิ่งเหล่านี้ดรุณก็สอนเราเยอะ เพราะว่าโปรเจกต์มัน fail ตลอดตอนผมทำเนี่ยตลอด สิบแปด โปรเจกต์ที่ทำมาเนี่ยไม่มีอันไหนไม่เคย สำเร็จลุล่วงด้วยดีนะครับ ก็ สุดท้ายเนี่ยมัน ขมวดรวมกันเนี่ย self discipline แล้วก็ resilience เนี่ยทำคิดว่าเป็น skill สำคัญครับที่ออกไปจากดรุณเนี่ยได้ใช้ในทุกๆที่ที่เราไปครับ สองเรื่องหลักๆ ก็คือเป็น hard skill กับ soft skill นะครับ ตัว hard skill จริงๆดรุณก็ทำให้เราได้ใช้ PowerPoint เยอะ ได้ใช้พวก Google ได้ใช้พวก Adobe เนาะซึ่งสิ่งเหล่านี้จริงๆ เข้าไปในมหาลัยเราได้เปรียบกว่าคนอื่น เพราะว่าเราเนี่ยคล่องมากเราต้องใช้ทุกวันนะครับ อันที่ สอง ก็คือตัว soft skill เหมือนทั้งเรื่อง self discipline resilience นอกจากนั้นที่สำคัญก็คือ active learning เนาะเราเป็นนักค้นคว้าความรู้ที่ดีนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยเราไม่รู้อะไรเราก็จะรู้ได้เร็วกว่าเพื่อน ก็เลยคิดว่าเป็นตัว hard skill กับ soft skill เหล่านี้แหละที่ดรุณเนี่ยสอนแล้วก็ได้นำไปใช้ในมหาวิทยาลัยรวมถึงจบไปหลังทำงานด้วยครับ เวลาในดรุณเป็นเวลาที่ถ้าผมมองย้อนกลับไปมันสนุกมากนะครับ แล้วก็เป็น playground ที่ทำให้เราได้ลองทำอะไรที่ไม่เคยทำเยอะมากๆ ดังนั้นก็เลยอยากให้ใช้เวลาให้เต็มที่ enjoy กับ opportunity ต่างๆ แล้วก็อย่าลืมที่จะตั้งเป้าหมายด้วยนะครับ เพราะว่า บางทีถ้าเกิดมันเป็น playground มากเกินไปเราก็จะลืมเป้าหมายได้ ดังนั้นถามตัวเองเยอะๆว่า เราอยากจะไปอยู่จุดไหนในอนาคต แล้วก็อย่าลืมที่จะ ใช้ self discipline ใช้ resilience เนี่ยไปถึงจุดนั้นด้วยครับ